สอง
สวัสดีครับมอสครับ
ทิกเกอร์ครับ วันนี้อยู่กับรายการ
คนสิงออนทัวร์
คนสิง ทัว ร์
วันนี้เราก็
อยู่
อยู่เขาค้อที่เดิมนะครับ แต่แค่ย้ายที่พักนะครับ ตอนนี้เราก็จะแข่งบอลนะครับ แต่ว่ามี3ทีมด้วยกัน ทีมกรมป่าไม้ แล้วก็ทีมเขาคนสิงห์แล้วก็เขาค้ออะคาเดมี่นะครับ
คนสิง
ก่อนที่เราจะแข่งเราต้องมีที่พักถูกไหมครับ เราต้องไปดูที่พักอันใหม่ของเราครับ ตามมอสกับติ๊กเกอร์มาเลยนะครับ
ทิกเกอร์
ไป
เดินขึ้น
อันนี้ก็จะเป็นที่ปิ้งบาร์บีคิวก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะไม้เอาไว้นั่งเล่นนะครับ ไว้นั่งกินของว่างนะครับ
ต้นไม้ไหนไม้หินอ่อนไหมเหรอ
แล้ว ไม้หินอ่อนนะครับ
ต้นไม้
อันนี้ก็เอาไว้นั่งกินข้าวได้นะครับ
มันต้องมี
อ่า
ต่อไปนี่นะครับ อันนี้คือบ้านพักนะครับ อันนี้มี2ห้องนะครับ
เขาไม่ล็อก
อันนี้มี2ห้อง
ไม่ได้ล็อก
มาดูด้วยกันนะครับ
ไม่
ขึ้นมาเลย
เขาไม่ได้ล็อกเลย
ขึ้นมาอย่างแรกก็จะเป็นโต๊ะนั่งกินข้าวนะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กมีไฟ นะครับ แล้วก็นะครับ แล้วตรงนั้นมันก็จะเป็นที่ว่างนะครับ ไว้นั่งเล่นได้นะครับ
ที่จุดชมวิวอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ แล้วก็ต่อไปห้องที่1นะครับ มีไม้กวาดให้ด้วยนะครับ
ได้เลย
ที่1นะครับ
ห้องที่หนึ่งนะครับ
อันนี้ที่นอนมันจะมีเป็น3ที่นอน4ที่นอนนะครับ มันจะมีเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีพัดลม
ผ้าห่ม
มีตะกร้า
ตะกร้า
มีปลั๊กไฟให้ตรงนั้นนะครับ เปิดไฟ
เปิดไฟได้ตามอัธยาศัยนะครับแล้วก็จะมีปลั๊กอยู่ตรงนู้นนะครับตรงข้างที่นอน
ครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องไม้นะครับ ยังไง เราไม่ต้องมีแอร์ก็ได้ เพราะยังไงมันก็เย็นอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ไปดูห้องต่อไปเลยก็ได้ครับ ครับ
เลยครับ ไม่น่ากลัว
ห้องต่อไป เจมครับ
ห้องนี้ก็มีเหมือนกันนะครับผ้าห่ม
แต่ ห้องนี้จะใหญ่กว่านะครับ เพราะ ตรงนี้มันเป็นห้องกลางห้องใหญ่นะครับ
ครับ
มีปลั๊กให้1 2นะครับ2ปลั๊ก ด้วยกันที่นอนมี4พัดลม1นะครับ แล้วก็มีหน้าต่าง2 3นะ
ไหนต่อห้องน้ำ
ไปดูห้องน้ำกันนะครับ
ห้องน้ำนะครับห้องน้ำ นะครับห้องน้ำ
ก็ตรงนี้ก็นะครับ ถ้าคนสูบบุหรี่ยังไง ถ้าคนในบ้านไม่ชอบเราก็มาสูบตรงนี้ได้นะครับ และตรงนี้คือห้องน้ำนะ
ครับ เปิดไฟตามอัธยาศัยเลยนะครับ
นี่นะครับ ห้องน้ำก็จะสวยมากเลยนะครับ
ไหนต่อ
ต่อไปนะครับ ไปบ้านต่อไปเลยนะครับ
เราจองไว้หลายบ้านมากเลย ไปดูบ้านต่อไปกันครับ
ตามพี่ตุ้มมาเลยครับ
ตามมอสมาด้วยครับ
เอาเลยครับทำเลย เอาเลย
ที่นี่ลมเย็นมากเลยนะครับผม ตรงนี้คือจุด
บรรยากาศที่ดีมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
ตามไปชวนกันเลย ตามเครื่องเลยนะครับ
ลายพื้นเขาก็ทำสวยมากเลยนะครับ เป็นทางเดินให้ท่อนหนึ่งเลยนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะทำทางเป็นก้อนหินแบบนี้นะครับ สวยมากเลยนะครับ ลมเย็นมากเลยนะผมตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นจุดจอดรถด้วยนะครับ ตรงนี้ครับ
ที่เอาชุดเหรอ
เออของพี่นี่ครับ
ป้าเอาให้หน่อยป้า
แล้วก็เดี๋ยวให้มอบให้หมาม่าก็ชุดนึง
อ๋อนี่เอามาแล้วพี่หมู
เป็นสองชุดอ่ะเนี่ยฮะ
เนี่ยของ
อันนี้ก็จะเป็นจุดทำอาหารนะ
เอามายังคุณนายมายังชุดอ่ะ
ได้แล้ว
เอาได้แล้วเหรองั้นเดี๋ยวเอามาชุดหนึ่งมอบไปครับ
ขาด ได้
มอบหมาม่าก็ชุดไอ้นี่ของโลกไก่นั่นเดี๋ยวใส่
แต่ป่าไม้เข้าออฟฟิศอยู่
เดี๋ยวให้ป้า
เออ
ช่วยหน่อย
ชุดสีฟ้า
ป้าถอย
เอารองเท้าไปไว้ไหนเนี่ย
ถามแล้ว
ใส่ชุดนี้ ชุดนี้ด้วยเอาชุดนี้ไปด้วย
ไม่มีชุดอ่ะ
เฮ้ยมีเอาวางไปไม่ได้เลยเหรอ
มีเดี๋ยว
เออเดี๋ยว
ให้ป๋าทอยเอาให้ให้ป๋าทอยเอาให้
มาเลยครับ
เออ
ตามขึ้นมาเลยครับเราจะไปดูห้องนอน
ผมมีแต่ชุดนี้ อ้าวเดี๋ยวไปเอา
ป๋ารบกวนหน่อยสองชุด
เดี๋ยวไปเอา งั้นเดี๋ยวไปเอาที่นั่น
ห้องนี้ก็จะไม่เหมือนห้องอื่นนะครับห้องนี้เป็นไม้
เอาฟ้า พี่แจกเลยเหรอ
แจกเลย
นะครับ
เอาดูว่าใส่แต่
ห้องนี้ มันก็จะมี
แจกไปเลย
ห้องนี้ก็จะมีห้า
เราแจกเลยเดี๋ยวเรา
เตียงห้านะครับห้าแล้วก็จะมีปลั๊กหนึ่ง
เดี๋ยวไม่นั่นนะถ้าเราจะใช้เป็นชุด แต่งเราเดี๋ยวเราก็ซื้อมาเพิ่ม
แล้วก็ไฟนะครับแล้วก็มีเตียงนอนข้างๆนะครับ แล้วก็
โอเค
บรรยากาศก็ดีมากเลยนะครับ
ใช่ ลายไม้ดูสวยนะครับไม่มีเศษไม้เลยนะครับเศษไม้ไม่มีเลย
เดี๋ยวนี้เขาจะไปต่อได้ไม่เป็นไรแล้ว
มีกี่ห้อง
นี่ขี่แก้ว
ต่อไปห้องนี้นะครับมีหลายห้อง
สองเหรอใหญ่สุดเหรอ
ห้องนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ
อันนู้นค่อยสี่แก้วเดี๋ยว
ไม่เมื่อวาน
ปลั๊กพ่วงอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ผมเห็นเหลือแต่เบอร์ S ผมเลยไม่เอา
หน้าต่าง
เออไอ้แก
หน้าต่างหน้าต่างนะครับ
แล้วได้ยัง
เห็นแล้วมีแต่เบอร์ S ไง
นี่มีปลั๊กพ่วงตรงนี้แล้วนู่น
S มันใส่ อย่างน้อย L เส้นดี
เด็กเรือไป อ่ะพี่ยันดูเดี๋ยวพี่ดอยก็ดูไป สามคนอ่ะ หมานจาแล้วก็โยนไป
มาถึงห้องน้ำ ห้องต่อไปมี3ห้องนะครับผม
ก็เดี๋ยวมาเผื่อชุดหนึ่งให้เนี่ยใช้อะไรที่จะให้
อันนี้
เอามาสี่ห้าชุดเลยพี่หมูเอามาเผื่อ
อันนะครับ
คือห้องสุดท้ายนะครับ
ไม่วันพี่หยิบเจอเบอร์ S พี่เลยไม่เอา
ไปนะครับ
เหรอเปลี่ยนได้เปลี่ยน
ก็
อัน
ก็
ให้หยิบ
นี้ก็
จะเป็น
เห็นเป็นเบอร์ S ไงนึก
พี่
ลายไม้เหมือนกันนะ
ว่าไม่มี
เอาชุดใหม่
ครับ
ลายไม้ที่มันไม่มีเศษไม้ติดแล้วก็จะไม่
ไปเลยพี่โยนเอาชุดใหม่ไปเลย
ใช่
โดนมืออะไรมืออะไรตำนะคะ
เอาป๋าทอยอ่ะ
นี่ทำได้
เดี๋ยว ให้ปอกไม้ให้ปอกไม้ไปชุดหนึ่ง
ใส่ข้าวเบอร์อะไรวะโอ้เบอร์ใหญ่มากเลย
ต่อไป
แต่ต่อ
ตรงนี้ก็จะเป็นที่ว่างๆนะครับให้นั่งกินได้และตรงนั้น
นะครับ
ก็จะเป็นโต๊ะมันแบบมีไม้ถูพื้นมีตะกร้ามีไม้กวาดให้นะ ตรงนี้ก็สามารถนั่งเล่นกันได้นะนั่งเล่นเกมนะ
มีคนแก้ผ้าอาบน้ำด้วย
อ้าวถ่ายอยู่จริงเหรอเนี่ยโธ่
ใช่ครับผมมีคนแก้ผ้า
เฮ้ย
มีคนแก้ผ้าแล้ว
นึกว่าถ่ายเล่น
เนี่ยตามมาครับเราจะพาไปดูห้องน้ำห้องที่1นะครับ
อ๋อมีห้องน้ำ
ตรงนี้ก็กว้างอันนี้สามารถเปิดไฟได้นะครับ
เปิดไฟได้
นี่นะครับตรงนี้
ไฟเข้านะครับ
มีปลั๊กไฟ
อากาศเย็นสวยนะ และตรงนั้นก็จะเป็นแบบเต็นท์นอนเอาไว้
คืนนี้
กางได้คืนนี้หนาว
มีคนแก้ผ้า <laughs> ในเต็นท์
คนแก้ผ้าอีกแล้วนะ
เอากล้องพร้อมถอดเลย
ไปแล้วไปนี้ครับ ห้องน้ำห้องที่1
มีคนอยู่นะ
อันนี้สามารถตากได้นะครับ โอ้
วันนี้สนามอะไรเนี่ย
งั้นไปห้องน้ำต่อไป
ต่อไปนะครับขึ้นไปเลยครับ
งั้นไปห้องน้ำอีกห้องนึงก่อนก็ได้ครับห้องนี้มีคนเข้านะครับ
อ่าไปนะ
อากาศเย็นร่มรื่น
เราก็ จะจบคลิปแล้วก็ เราไปจบคลิปที่สนาม
โอ้
แล้วก็รีวิวรีสอร์ทเลย
ห้องน้ำที่สองนะครับ ก็สะอาดเหมือนเดิมนะคะ แต่ลาย
อันนี้ก็ตามว่านะครับดูดบุหรี่ได้ นะครับ ตรงนี้แค่มันไม่มีไม้มันไม่มีก้อนอิฐกั้นเหมือนห้องนู้นนะครับบ้านนู้น นี่ครับห้องน้ำ
ห้องน้ำนะครับ
สวยมากครับ
ห้องน้ำก็จะเป็นดีไซน์สวยนะครับ
ครับ ครับใคร
พระใคร
พระใครไม่รู้
ไปถามดิใครลืมพระ
เฮ้ย
จะไปตัดคลิป
พระใครอ่ะ
ฮะ
พระใครไม่รู้
อยู่ในห้องน้ำ เออถามดิประสาทพระใครอยู่ในห้องน้ำ
พระใครอยู่ข้างนอกนะ แล้วดึง จะปิดแล้วเนี่ย
ถามดิว่าใครลืมพระในห้องน้ำอ่ะ
ตัดภาพไป ตัดภาพไป
สีอะไรผมยังไม่รู้เลยเนี่ยเก่งไหม
เอาไปเอามาดิ พระ
ไปหยิบมาไป
เดี๋ยวเรามาเก็บไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้เขา
เอามึง ก็ไปเอาดิ
ของพวกเราน่าจะเป็นพวกเราเนี่ยสีอะไรครับพี่หมู
จบคลิปได้เลยครับ
ฮะ
สีนี้บอก
ใช่ใช่เดี๋ยวมีเชือกกลางสีเดี๋ยวใส่สองสีเลยแต่ใส่สีนี้เป็น
อ่ะแล้วมา
ก็
หลักก่อนให้มันถ่ายก่อน
จบคลิปเลยนะครับ
ไปไหนต่อ
หมดแล้ว
จบแล้วครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กด subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ
ช่อง
ช่องแม็กกี้คลองสี่
HD นะครับ
ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปไหน
แล้วก็ไป ที่สนามบอลนะครับ
EP 3จะไปดูที่สนามบอลนะครับ
ไป
เจอบ๊ายบายครับ
นะครับ
พักใครครับพักใคร
เอาไปหาครับ
พยนต์พยนต์พยนต์